คลิปนี้ก็จะมาเล่านะคะ อืม ก็นะคะ เมื่อก่อนนะคะ อืม ข่าวเศร้าค่ะ อืม นะคะ ก็เป็นข่าวที่อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดนะคะ ตอนนั้นคนเล่าก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองปีค่ะกำลังกลัวเหมือนกันนะคะ อืมสิบสามปีเป็นหมอตำแยนะคะเออกลัวมากเลยค่ะเห็นคนคลอดลูกนะคะ ทีนี้ปิดสิบสองปีนี่มีข่าวนะคะ อืมข่าวหนึ่งนะคะอืมมันน่ากลัวนะคะ อืมแม่ค้าปลาไหลค่ะ ไปจับปลาไหลขายนะคะ ที่นี่ปลาไหลค่ะ โดดเข้าผ้าถุงค่ะ อืมทีนี้ แกเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ โดยที่ อืมไม่มีใครช่วยอะไรได้เลยนะคะ อืมปลาไหลก็ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเท่าฝักคูณนะคะ อืมแล้วทีนี้ <laughs> คนเล่านะคะ ก็เป็นคนจิตวิตกค่ะ อืมกับน้าสาวนะน้าเป็นน้องค่ะอืมอ่อนกว่าปีนึงนะคะ ยายกับแม่นะคะ แม่เป็นลูกสาวคนที่สองก็จะมีลูกรุ่นไล่ๆกันนะคะ ทีนี้น้าสาวด้วยหนึ่งคนนะคะ ทีนี้เราเป็นผู้หญิงเนาะทีนี้ญาติอย่างที่เล่ามีแต่ผู้ชายนะคะ ก็มันเป็นธรรมนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็เราก็กลัวค่ะ ทีนี้กางเกงในก็ไม่ค่อยมีค่ะ เวลาไปจับปลานะคะอืมไปจับปลาอืม ไปวิทปลากันนะคะ จับปลา ทีนี้กลัวมากค่ะ อืมเอาผ้าขาวม้านะคะ นุ่งเป็นโจงกระเบนเลยค่ะ นุ่งเป็นโจงกระเบนสั้นๆค่ะ รัดตรงนั้นเลยค่ะ <laughs> รัดไว้เลยเพื่อความปลอดภัยกลัวปลาไหลค่ะเออนะคะ อืมนะคะปลาไหลมันก็เยอะนะคะ เมื่อก่อนนะคะปลาอะไรมันก็เยอะหมดเลยค่ะ ถ้ามีน้ำ อืมถ้าปีไหนแล้งก็แล้งจริงๆค่ะอีสานแล้งแปดปีนะคะ แต่ปีนั้นน้ำเยอะค่ะปลาเยอะก็เลยนะคะ มีคนเอาปลาไปขายแล้วปลาไหลเข้า อืม เข้าช่องคลอดค่ะ ก็ตายเลยค่ะ อยู่ที่อำเภอด่านทีนี้ก็กลัวค่ะข่าวเนาะ ก็เลยได้นุ่งโจงกระเบนค่ะ อืมรัดนะคะ รัดสั้นๆ รัดตรงนั้นเลยล่ะค่ะ ทีนี้ก็มี ยายคนหนึ่งค่ะแกก็กลัวเหมือนกันค่ะ อืมแกไปเอาของผัวแกมานุ่งค่ะ พอแกขึ้นจากน้ำเสร็จแกก็ อืมโยนไปให้ผัวแกค่ะ ผัวแกก็เอาคลุมหัวเลยค่ะ พันหัวเลยคนอีสานชอบโพกหัวนะเอาโพกโพกหัวเลย ก็เลยคนก็ถามว่าหอมไหม <laughs> แกก็ยิ้มค่ะอืมเป็นคลิปนะคะ อืม เศร้าๆปนตลกนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ